โอเคครับ วันนี้เรามาเล่าเรื่อง Can't Help Myself นะครับ เป็นผลงานของอาซุนหยงกับผิงยั่วนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เจ้าเครื่องนี้เป็นการสะท้อนสังคมคือ เราจะท้อนว่ามีคนหนึ่งทำงานจนกว่าจะตัวจะตายนะครับ แล้วเครื่องนี้ก็จะประมาณว่าทำงานจนกว่ามันจะพัง แต่ถูกปิดไปแล้วครับ ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ตัวนี้ถูกเปิดมาตั้งแต่ สองพันสิบหก แล้วนะครับ ศิลปินก็คือที่ผมพูดไปก่อนนี้เป็นชาวปักกิ่งนะครับ ออกแบบแขนจักรกลที่ชื่อว่า Can Help Myself ที่ผมพูดไปแล้วตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ อ่า เรื่องพิพิธภัณฑ์นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมจะขึ้นชื่อไว้ และมันถูกโปรแกรมให้มาทำความสะอาดของเหลว สีแดงข้นที่ไม่ที่ไม่ใช่เลือดแต่ลักษณะคล้ายเลือดนะครับ ที่ไหลออกมาจากตัวมันเอง คือทำวนอยู่นี้จนกว่ามันจะพังนะครับ